สวัสดีครับสวัสดีน้องปองปายสุขูทุกคนสวัสดีซีทุกท่านนะครับผม สวัสดีเช้าวันจันทร์นะครับผมเริ่มงานวันแรกของสัปดาห์นี้นะครับ มา คือกันเราพี่น้องตรวจความเรียบร้อยแล้วก็มารดต้นไม้นะครับคฤหาสน์ให้บอสนะครับผม คาดว่าคือสีแดดที่กันครับวันนี้ที่เราคุณ บางเรื่องแดด สุดยอด แดดร้อนมากนะครับผม อันนี้มาเปิดเพิ่มต้องเปิดทุกวันนะครับผม บรรยากาศตอนนี้ ท่านนั้นก็กำลังเกี่ยวหญ้าให้ง่วงพี่น้อง <laughs> จะแดดเป็นตาแดดใช่ไหมนี่ ตาแดดหอนที่เก่าอ่ะสิ โอ้ <laughs> จะเขียวอ่ะ นะครับ เนี่ย เขียวดีเนาะ อันนี้ให้ช่างมาตัดหญ้าได้นะครับผมเพิ่นกำลังตัดอยู่ด้านข้างทางนี้ก่อนนะครับพี่น้องนะครับ ตัดหญ้าแต่งกิ่งนะครับผม อากาศดีอากาศดีพี่น้อง เยี่ยมมาก เนี่ย เราเปิดน้ำใส่ต้นไม้นะครับ เปิดน้ำใส่ต้องรดทุกวัน มือวันโอ้แม่ต้อยมาแล้ว <laughs>
มาแล้วมาแล้วมาแล้วอะไรคู่ใจ
รถคู่รถเบนซ์คู่ใจปะ
เป็นคู่ใจ
เปิดน้ำซ้ำๆน้ำคือแห้งใช่ไหมเนี่ย น้ำแรงน้ำแรง รถเบนซ์คู่ใจ
ถุงขยะกันหมด
แม่ต้อยมาแล้วนะครับกับรถเบนซ์คู่ใจ
ดีค่ะ
<laughs> รถเบนซ์คู่ใจแล้วเอง
รถเบนซ์คู่ใจถุงขยะกันหมดค่ะ
โอ้น้ำคือแห้งใช่ไหมเนี่ย น้ำแบบแห้งเลย ดอกไม้งามมากเลยพี่น้องดอกไม้สวยมาก แล้วก็จะแต่งกิ่งนะครับผม ครับ แต่ทีม ทีมงานตัดแต่งกิ่งครับพี่น้องผู้คนเชี่ยวชาญนะครับ อันนี้ก็รถปกติก็บ่รถดอกพี่น้องเพราะน้ำแห้งเลยเขาทำงาม เพราะว่าน้ำถึงอยู่ครับตรงนี้ตรงนี้น้ำถึง โอ้ดอกแค่เต็มต้นอยู่ อันนี้ต้องรดทุกวันนะครับผมต้นไม้แบบนี้ ถ้ารักษาหน่อยก็ดูแลสระนะครับพี่น้องดูแลสระน้ำแล้วก็รดต้นไม้ประมาณนี้ครับพี่น้องนี่ แล้วก็ตรวจความเรียบร้อย อาณาจักรนะครับผม นะครับ ต้องทำแบบนี้ทุกวันนะครับผม ทำแบบนี้ทุกวัน อันนี้เดี๋ยวช่างจะมาเปลี่ยนให้จะมาเปลี่ยนอยู่นี่ครับพี่น้อง ผู้รับเหมาจะมาเปลี่ยนต้นไม้ให้จะมาเปลี่ยนเลย คาดว่าน่าจะเข้ามาพร้อมกันกับที่จะมาทำน้ำตกนะครับผม ก็จะโทรคุยกันเรื่อยๆครับพี่น้องก็พี่ท็อป ต้นไม้ต้นไม้ สระน้ำ เรารดทุกวันไม่ต้องหดหลายพี่น้องต้องหดทุกมือนะครับผมไม่ต้องหดรดเยอะ นะครับ เดี๋ยววันวันอีกมือสองมือก็จะไปซื้อเกลือพี่น้อง ก็จะได้ไปซื้อเกลือนะครับมา ใส่เกลือใส่ไว้น้ำ หนึ่งเดือนใส่ประมาณสิบกว่าลูกนะครับประมาณสิบสิบห้าสอบพี่น้องนะครับแต่สมัยแบ่งใส่ครั้งละห้าสอบนะครับก็คือลงเดือนหนึ่งพอดีนะครับผม นะครับมันก็จะมีเครื่องวัดด้วยครับพี่น้องเกลือมีเครื่องวัดอยู่ด้วย สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ มือมือ วันสองวันบอบบี้ก็เข้ามาครับพี่น้องบอบบี้เข้ามาอยู่ครับมีงานอยู่ที่ศรีสะเกษก็แวะมาเล่นกับ ลูกๆนะครับผมวันนั้นสันดาก็มาอยู่นะครับตอนพี่บอสไลฟ์สดนะครับ เอาว่าทักทายบอสด้วยครับพี่น้องนะครับผม ยังคิดถึงเหมือนเดิมนะครับ บ่ได้ บ่ได้ยุดนครับผมนะครับผม สำหรับให้บอสอยู่กับลูกๆเต็มที่เลยนะวัน นะครับ อันนี้ต้องหดด้วยพี่น้องนี่ไม่ลดไม่ได้มันจะแตกร้าวนะครับ ต้องลดให้เปียกทุกวันนะครับผมลดให้เปียกๆเพราะฉะนั้นเปิดปั๊มน้ำอยู่แล้วไปเปิดปั๊มน้ำ เราแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมนะครับ คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับผมต้องเปิดปั๊มน้ำ ปึ๊บปึ๊บ พี่น้องบ้านไกลเลื่อนเคียง เขตอำเภอไกลเคียงมาด้วยพี่น้องเด้อนะครับผม วันที่แปดที่เก้านะครับผมหมอลำซิ่งบุญบังไฟ นะครับบุญบังไฟ บดบดตำบลหินเหล็กไฟบดตำบลสามีครับพี่น้องมาร่วมกันอยู่วันหินเหล็กไฟครับพี่น้องนะครับผมปีนี้เอาใหญ่ครับผมปีนี้บังไฟเอาใหญ่เลยนะครับ จัดยิ่งใหญ่นะครับปีนี้ น้ำใสด้วยพี่น้อง น้ำใสเพราะว่าเราดูแลได้นะครับผมหันเท้า เบิ่งแง่งแล้วก็วัดน้ำวัดค่าน้ำตลอดมันก็จะดูแลได้นะครับผม ในต้นไม้ยาวแล้วนะครับผม ก็บอกช่างแล้วนะครับผมช่างเข้ามาตัดแล้ว เพราะว่าคนเดียวคนตัดอยู่ข้างนอกนะครับพี่น้องนะครับพี่น้อง ยาวแล้วนะครับผม นะครับ ก็เสียอะไรพี่น้องแต่ละมือกับเหตุงานจังเสียแหละครับผมทำงาน ทำงานส่วนตัวแล้วก็ทำงานดูแลงานให้บอสด้วยนะครับผม ก็บ่มีอย่างไรพี่น้องแค่ว่าเฮา จัดสรรเวลาแบ่งเวลาให้ถือครับพี่น้องนะครับ แบ่งเวลาให้ถูกก็จะได้ถูพี่น้องมาถู นะครับ กัดตอนเช้า เดี๋ยว นะครับ ชมบรรยากาศตอนเช้าด้วยกันนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเด้อขอมาติดตามรับชมพี่น้อง นะครับ พวกใครลบคลิปซุมือนี่เพราะว่าโทรศัพท์มันมันเข้าบ่ได้นะครับผม เป็นอย่างละพยายามแล้วกีดกันนี่แหละ <laughs> นะครับ น้ำก็ยังเหมือนเดิมนะครับผมสระก็เหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมหมดนะครับทุกอย่างเหมือนเดิมหมด ไม่ว่าสระแน่นู่นนี่นั่นทุกอย่างคือเก่าเบิดครับพี่น้องดูแลให้เป็นเหมือนเดิมหมดนะครับ ทำความสะอาด ทุกอย่างเหมือนเดิม สิ้นเดือนคาเฟ่ก็จะได้ เปิดพี่น้องคาเฟ่คาเฟ่เปิดก่อนนะครับคาเฟ่ เปิดก่อนเลยคาเฟ่ ตอนสิ้นเดือนเดี๋ยวเกียร์คุงก็จะเข้ามาซื้อของเสียงเข้ามาครับพี่น้อง ครับ ครับ โอเคครับผมเดี๋ยวสันขออนุญาตรดต้นไม้ก่อนนะครับผมพบกันคลิปหน้าพี่น้องเด้อนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นกำลังใจนะครับผม ตอนนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีไม่ใช่คืออย่าไปสุขสวัสดีครับ